It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ C2 นะคะ ก็อยู่กับหน้าเกม caishen wins นะคะ หรืออาแปะน้อย ก็รอบนี้มาปั่นในช่วง bonus time นะคะ ก็เห็นว่ามีอาแปะนะคะ ก็เลยต้องจัดซะหน่อยนะคะ ก็ ทุนไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่านะคะ ก็หวังว่าให้มันแตกมาก็พอทุกคนอย่าให้มันเสียนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เมนแรกใต้คลิปเลยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ รอบนี้ก็ทุน500เลยเนาะ ก็ไปซื้อเลยแล้วกัน หมุนไม่ได้ทุกคนเพราะว่าทุนเรา500เรามีจำกัดนะคะ ก็เลยต้องแบ่งนะคะ เป็นเบท5 2ครั้ง เพราะว่าถ้าเกิดซื้อเบท10เลยทุกคน แล้วถ้ามันตกหลุมดำนี้เราไม่มีทุนไปต่อแล้วนะ เราก็เลยแบ่งแล้วกันเนาะ โอเค ทุกคนถือว่ารอดนะคะ ก็ต้องรอดอยู่แล้วเนาะเราซื้อ ไปหมุนก่อนแล้วกัน ได้อยู่ อย่านะ คือรวดเร็วทันใจเลยอะ โอ้ไปต่อเนื่องเลยจ้ะ บอกแล้ววันนี้พาทุนมาน้อยนะคะทุกคน ถ้ารอบนี้คือตกหลุมดำอีกก็0 บาทเลยจ้า ไปต่อ โอ้โห เสียวมากทุกคน คือถ้ามันหมุนแบบสโลว์แบบนี้ทุกคน เรามีสิทธิ์ที่แบบว่ามันไม่ตกหลุมดำนะ แต่ว่าถ้ามันหมุนเร็วอะทุกคน มันมีสิทธิ์ตกหลุมดำอะหมุนเร็วเกิน แต่ถ้าเกิดแบบสโลว์ช้าๆอะไรแบบนี้ก็ได้อยู่ เอาเท่าไหร่ดี โอ้ยแบบนี้แหละ เดี๋ยว ไป ข้างบนสัก14ข้างล่าง16แล้วกันเนาะ โอ้โห ได้เปล่า อุ้ยเสียวมาก ได้อยู่ทุกคนไม่เอาแล้วกัน 14 16นะคะ เหลือ0เลยนะทุกคนดู มาดูนะคะ รอบนี้จะได้ทุนคืนมาหรือเปล่า แล้วก็ได้กำไรหรือเปล่านะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะทุกคน เบท5เองนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ รอบนี้ก็ปั่นในช่วง bonus time นะคะ เป็นกลุ่มแจ้งเกมกลุ่มแรกเทคนิคนะคะก็คือเห็นว่ามี เกมอาแปะตลอดเลย <laughs> ก็ต้องจัดอีกแล้วนะคะ ก็รับไปเลยนะคะรางวัลก้อนโตนะคะ160ไปกันต่อเลยจ้ะ ก็รอบนี้ถ้าได้กำไรมาแล้วนะคะหรือได้มาน้อยเนี่ยทุกคนก็พอดีกว่าเนาะแต่ก็ดูทรงไปก่อนทุกคนแบบ ว่ามีทุนให้ไปต่อไหมหรือว่าไปแล้วตกหลุมดำบ่อยก็ไม่ไปนะคะ คือพยายามดูทุกคนถ้าเกิดว่าซื้อ แล้วตกหลุมดำตลอด โอ้ยมา โอ้ยสวยมาก โอ้โหประทัดเอ มาจ้ะ ต้องขออภัยเสียงอีกนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่า โอ้โหเป็นไข้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนรู้สึกว่าเมื่อยตัวมาก แต่ก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะทุกคนก็เลยแบบ ลองมาปั่นดูวันนี้ไม่รู้ว่ามีดวงหรือเปล่า คือแบบ ไม่อยากนอนเฉยๆทุกคนแบบมันเบื่อ พอกินยาแล้วก็แบบเอ้ยมาจัดละกันเพราะมันดีขึ้นไง แต่เสียงอาจจะแบบไม่รู้ว่าเสียง เปลี่ยนหรือเปล่านะคะในกล้องในคลิปนี้ แต่คือเสียงตัวจริงก็คือเปลี่ยนไปแล้ว โอเคขอปั่นไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราขอจัดในเบสสักเบส10ละกันเนาะ เพราะว่ามันก็ได้กำไรมาแล้วสักนิดนึงเอ้ยไม่ใช่กำไรสิทุนคืน ไปทุกคน โอ้โหนี่คือแบบถ้าเกิดว่าไปต่อแล้วก็ เบส10อะทุกคนถ้าเกิดว่าไปต่อแล้วก็ซื้ออะทุกคนแล้วก็ตกหลุมดำนี่คือเราไม่มีทุนเลยนะ เราไม่มีทุนเลยนะ แต่ก็แบบโอ้โหเนี่ย ไม่อยากพูดมากทุกคนตอนนี้โคตรลุ้นเลยอ่ะ ก็เลยแบบทำเป็นไม่สนใจโอ้โห ทุกคนคือเราไม่อยากสนใจมันไง ก็มันเข้ามาให้เราเลยนะแล้วก็ไม่ซื้อออกไม่หมุน คือแนะนำเลยทุกคนถ้ามันเข้าฟรีให้เราแบบนี้แล้วอ่ะ มันมีสิทธิ์ที่แบบถ้าเราไปหมุนหรือว่าอะไรแล้วมันกินเราแน่นอนจ้ะ ขอให้มันใส่มาน้อยทุกคนเราก็เอาดีกว่านะคะดีกว่าไปหมุนแล้วก็ตกหลุมดำเสียดายซะเปล่า ก็เลยอย่าท้าทายดีกว่าเนาะของฟรีอ่ะทุกคน เขาเรียกว่าของฟรีไม่มีในโลกไหม โหย เอาตะมันจะจ่ายมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยเนาะเพราะยังไงก็ มันให้เรามาแล้ว โอเครอบสุดท้ายนะคะ ก็ไม่จ่ายจ้ะก็รับไปเบาๆ176ก็มันไม่ได้กำไรอะไรเลยแหละเนาะ เอาไงดีมันเข้ามาแบบนี้แล้วกลัวว่าซื้อไปแล้วกลัวแบบตกหลุมดำจัง แต่ทุนก็ไม่ได้เยอะอ่ะ เอา โอเค เอาแล้วกันเนาะทุกคน โอเคมา ได้หรือเปล่า ได้อยู่ โอ้โห นุ่มนวลมาก โอเค เอาเท่าไหร่ดี ขอไม่เยอะแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมากอะทุกคน ได้อยู่ อ่ะ อีกสักนิดแล้วกัน เหมือนเดิม โอ้โห เอาโอเคไปเลยต่อ16นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะจ่ายมาเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่าทุนเรา500นะคะ ขอทุนคืนก็ได้ค่ะ โอ้ย มาจากช็อตนี้ก็ไป500 510 500โอ้โห ขอไปในสิ่งที่เซนเซอร์นะคะ 520เปล่า ซุปเปอร์นะคะ โอเค ขออภัยในเสียงที่เซ็นเซอร์ด้วยนะคะทุกคน แต่ตอนนี้คือ combo มาไม่หยุดเลยนะคะ โอ้โห อัพแพ้หัวมันอีกนิดเดียวเองทุกคน โอ้โห คือนึกว่าจะนอนแล้วด้วยซ้ำแต่ก็มาแค่ครึ่งเดียวเองจ้ะ อะไรจะขนาดนั้น โอ้โห คืออะไร คืออะไรทุกคนไม่ได้อะไรเลยอะ โอ้โห กำไรไม่ค่อยเลยทุกคนไม่ค่อยมีเลยนะ อย่างเกลือทุกคน อย่างเกลือจริงๆ โอ้โห ไม่เป็นไรจ้ายังดีกว่ามันเสียนะคะ ทุกคน หมดรอบนี้ก็ไม่ขอจัดดีกว่านะคะ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ